สวัสดีครับผมนายวุฒินันท์เสียงใส
สวัสดีค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กลุ่ม 7 เลขที่ 8
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรสกิจเกิด เลขที่ 38 ชั้นม.5/7 ค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่ม 5B วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานที่มีชื่อเรื่องว่าตะกร้าจากถุงกาแฟครับ
ที่มาและความสำคัญนะคะ อยากลดปริมาณถุงกาแฟในแต่ละครัวเรือน เพราะในแต่ละครัวเรือนมีการดื่มกาแฟมาก แล้วเราอยากนำถุงกาแฟจากครัวเรือนต่างๆ มาประยุกต์ใช้ เช่นการทำตะกร้าค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อออกแบบตะกร้าจากถุงกาแฟค่ะ เพื่อศึกษาและความพึงพอใจของผู้ใช้ในการใช้ตะกร้าจากถุงกาแฟค่ะ ขอบเขตของโครงงานนะคะ การออกแบบตะกร้าจากถุงกาแฟ ความพึงพอใจของผู้ใช้ในการใช้ตะกร้าจากถุงกาแฟค่ะ ตัวแปรควบคุมนะคะ คือการในการทำตะกร้าค่ะ ประชากรนักเรียนชั้นม.5/7 โรงเรียนขานุวิทยาค่ะ กลุ่มตัวอย่างนะคะจำนวน 20 คนค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ คือปริมาณขยะลดลงค่ะ ไม่มีขยะเพิ่มขึ้น ช่วยนำขยะที่เขาจะนำไปทิ้งมารีไซเคิลได้ค่ะ
ส่วนวัสดุอุปกรณ์นะครับ 1. ถุงกาแฟ 3 กรัม 2. ใส่กระเป๋า 15 กรัม ส่วนราคาของวัสดุนะครับ 1. ถุงกาแฟ 10 บาท 2. ใส่กระเป๋า 160 บาท 3. ค่าเสื่อมสภาพ 2 บาทครับ ส่วนค่าแรงงานที่เราใช้นะครับ 50 บาทครับ ส่วนกำไรของเรานะครับคือ 66 บาทครับ และราคาขายของเรา 286 บาทครับ ส่วนความรู้ที่เรานำมาใช้ในส่วนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เรานำมาใช้นะครับ คือ 1. ความรู้คือรู้ว่าใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรในการทำโครงงานตะกร้าจากถุงกาแฟครับ 2. คุณธรรมนะครับคือ 1. มีความรับผิดชอบครับ รับผิดชอบในการทำผลิตภัณฑ์ตะกร้าจากถุงกาแฟครับ 2. นะครับ มีความซื่อสัตย์สุจริตครับ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะครับ 3. ใฝ่เรียนรู้นะครับ คือการฝึกฝนและตั้งใจในการทำตะกร้าจากถุงกาแฟครับ 4. ความอดทนนะครับ คืออดทนในระยะเวลาการทำถุงกาแฟครับ ความพอประมาณนะครับ คือ 1. วัสดุอุปกรณ์เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่นครับ 2. เวลาที่ใช้ทำตะกร้าจากถุงกาแฟมีพอครับ 3. วัยวุฒิและคุณวุฒิเหมาะสมครับ ส่วนหลักมีเหตุมีผลนะครับ คือ 1. เพื่อสร้างนวัตกรรม หรือชิ้นงานในการเรียนรายวิชา IS หรือโครงงานอาชีพครับ 2. เพื่อนำไปถ่ายทอดประกอบอาชีพหรือสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนครับ 3. เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการทำนะครับไป ประกอบอาชีพในชุมชนครับ หรือนำไปเผยแพร่นั่นเองครับ 4. คือการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ คือ 1. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำตะกร้าจากถุงกาแฟให้พร้อมครับ 2. เวลาในการทำตะกร้าจากถุงกาแฟมีพร้อมครับ 3. ทักษะและกระบวนการในการทำตะกร้าจากถุงกาแฟมีพร้อมพอครับ ส่วนความสมดุลและพร้อมรับในการเปลี่ยนแปลงใน 4 มิตินะครับ คือ 1. ด้านวัตถุครับ คือ 1. ได้รับนวัตกรรมตะกร้าจากถุงกาแฟที่มีคุณภาพครับ 2. สร้างรายได้ลดรายจ่ายในการซื้อตะกร้ามาใช้ครับ 3 2. ด้านสังคม การสร้างปฏิสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันครับ 2. การแบ่งปันความรู้ผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพครับ ส่วนด้านวัฒนธรรมนะครับ คือ 1. สืบสานภูมิปัญญาไทยในการสานตะกร้าครับ 2. สร้างค่านิยมในการนำวัสดุเหลือใช้มาเพิ่มมูลค่าครับ ส่วนสิ่งแวดล้อมนะครับ คือ 1. ลดปัญหาขยะที่มีมากเกินไปครับ 2. นำขยะที่ไม่ใช้แล้วมารีไซเคิลหรือนำมาใช้ใหม่ได้ครับ เราจะมาทดลองการใช้กระเป๋ากันนะครับ ก็คือเราจะนำน้ำของกลุ่มเพื่อนนี่แหละครับ มาใส่เข้าไป และโทรศัพท์ของเรา
ใช้งานได้นะคะ
ใช้งานได้ดีครับ
นี่ค่ะ
กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ และขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน 1. นายรพีพัฒน์ขันตี 2. นางสาวสุธิดาทับจาก ขอบคุณครับ